องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ร่วมกับองค์กรส่วนท้องถิ่น ทั้งภาครัฐ และเอกชน ขอเชิญทุกท่านร่วมงาน เทศกาลหอมฮีตฮอยปีใหม่เมืองละปูน เมืองบุญหลวงแห่งล้านนา ซื้อครัวดำหัว งานผ้าฝ้าย ผ้าทอ 5-7 เมษายน เทศกาลผ้าทอ และผลิตภัณฑ์ชุมชนตำบลเวียงยอง 5-9 เมษายน งานแต่งสีอวดลายผ้าฝ้ายดอนหลวง และงานสืบสานตำนานฝ้ายงามหนองเงือก ที่ตำบลแม่แรง อำเภอป่าซาง 13 เมษายน ร่วมแต่งกายพื้นเมือง ชมขบวนแห่นางสงกรานต์อันยิ่งใหญ่ของ 5 ชาติพันธุ์ในจังหวัดลำพูน ร่วมสรงน้ำพระพุทธรูป พิเศษสุด 13-15 เมษายน รวมพลคนปีไก่ ไหว้บูชาพระธาตุ สืบชะตา รับเหรียญพระธาตุจำลองประจำปีเกิด ที่วัดพระธาตุหริภุญชัย ครบถ้วนกระบวนฮีตฮอยปีใหม่เมือง ต้องแวะมาลำพูน